วันนี้เป็นวันเปิดตัวของ BAB Cafe นะครับที่หอศิลป์กทม ก็เป็นพื้นที่ที่เราเชิญศิลปินและก็เครือข่ายมาร่วมกิจกรรม คอนเซปต์ของเรานี่ก็อยากจะให้มีการออกแบบทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็พลิกให้งานศิลปะนี่มาเป็นงานออกแบบด้วย ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของหลากหลายสาขาศิลปะ เราก็นึกถึงศิลปินในเครือข่ายแบบที่มีอยู่แล้วแล้วงานของคุณดาวศิริเนี่ยคือการถ่ายภาพ portrait ของศิลปิน เพราะฉะนั้นภาพ portrait ของศิลปินแต่ละคนเนี่ยจะมีความพิเศษมากๆ
ดีใจมากนะครับที่ได้มาร่วมแสดงงานที่ BAB Cafe ในวันนี้นะครับ งานของผมนี่ผมจะโฟกัสกับศิลปินของ BAB นะครับคอนเซปต์ผมง่ายๆก็คือว่าอยากให้ศิลปินเนี้ยเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่อยู่ในภาพนะครับ
ส่วนงานของคุณยุรีเนี่ยสามารถที่จะมาพลิกโฉมของ BAB Cafe นะครับให้มีทั้งเรื่องของงานออกแบบเรื่องดีไซน์นะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อของฝาก souvenir
ก็คือเนื้อหาของงานยุรีมันจะมีลักษณะที่มีเรื่องของสังคมแล้วก็การเมืองและธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ยุรีว่ามันสัมพันธ์กับคาเฟ่ตรงที่ว่าตัว character ที่เกี่ยวกับสัตว์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของสัตว์แล้วก็ธรรมชาตินะคะว่าเราจริงๆเราก็เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนกับเราอาจจะ นึกถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่สำหรับการพบปะ พูดคุย และจัดกิจกรรมของเครือข่ายศิลปิน เครือข่ายทางศิลปวัฒนธรรม รวมถึง Friends of บี เอ พี และพันธมิตรผู้ร่วมจัดงานกับบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่ตลอดทั้งปีอีกด้วย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน